ต้องอาศัยธรรมะตัวอื่นช่วย ถ้าถามว่าโยนิโสมนสิการเองจะเกิดขึ้นในลอยได้ไหมก็ไม่ได้ เห็นไหมก็ต้องอาศัยศรัทธา วันถ้าถามว่าศรัทธาเกิดขึ้นเองได้ไหมก็ไม่ได้ ก็ต้องอาศัยการฟังธรรม การฟังธรรม จู่ๆจะมีการฟังธรรมจะได้ฟังธรรมจะฟังธรรมเรื่องได้ไหมก็ไม่ได้ ก็ต้องมีการคบสัตบุรุษ การคบสัตบุรุษ จู่ๆจะมาคบสัตบุรุษก็ไม่ได้ ก็อาจต้องเคยช่วยเหลือพึ่งพาถ้าเคยทำบุญมาก่อน ทั้งในชาตินี้และชาติที่ผ่านมาว่าในอดีตเราเคยเคยทำบุญให้ทานมาแล้ว และตั้งใจปรารถนาที่จะพบจะเจอจะบรรลุธรรมใน ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง เห็นไหม เพราะอานิสงส์จากการทำบุญให้ทานมา ปรารถนามาจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มา พบกัลยาณมิตรพบสัตบุรุษ จึงมีโอกาสได้ฟังธรรมและนำไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพานตามหลัก ถ้ามองในแง่นี้เราก็ตัดรวบรัดตัดตอนว่าผลบุญจากการทำบุญให้ทาน ถ้าทำถูกทำเป็นและตั้งเจตนาที่ถูกต้องสามารถเป็นเหตุปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ คือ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 เราอย่าตัดกระบวนการตัวนี้ไป ก็นำไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะว่ามีหลายองค์หลายท่าน ที่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะอานิสงส์จากการให้ทาน แต่ว่าไม่ใช่ให้ทานอย่างเดียวแล้วจะทำให้สู่บรรลุมรรคผลนิพพานก็ มันก็เป็นธรรมะทุกข้อสัมพันธ์กัน ถ้าถามว่าขบวนการทั้งหมดเนี้ย ที่มันยากคืออะไร คือมันยากตรงที่ว่า เราจะปฏิบัติธรรม เราจะเอาธรรมะมาละกิเลสได้ยังไง เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ในขณะที่เรากินหวานหวาน กำลังกินข้าวอร่อย กำลังกินอาหารอร่อย กำลังกินขนมนมเนยอร่อยเนี่ย ใครจะคิดจะหยุดบ้าง ในขณะนั้นใครจะพิจารณาเห็นโทษมันได้บ้าง ยาก ถ้าไม่ได้ศึกษาเรียนรู้โทษพิษภัยอันตรายมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่า ก่อนที่เราจะรู้เท่าทันกิเลส ในขณะที่จิตไม่มีกิเลส หรือในขณะที่จิตปกติ เราก็ควรจะมาศึกษาเรียนรู้ เรื่องกิเลสให้มันลึกซึ้ง ให้มันชัดเจนก่อน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เอ้า กิเลสมันเป็นอะไร ทำไมเราต้องมาลดละ เลิกกำจัด หรือเอามันออก คำตอบก็คือว่า ถ้าถามว่า โดยปกติ ถ้าร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายอ่อนแอ ถามว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร เราก็บอกว่าเป็นเพราะสาเหตุก็คือเชื้อโรค ถามว่าในขณะที่ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วย สาเหตุหลักก็คือเชื้อโรคเป็นต้น ถ้าถามว่าเชื้อโรคดีหรือไม่ดี เราก็บอกว่าเชื้อโรคไม่ดี ถ้าถามว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้เชื้อโรคไม่มีหรือหาย เราก็บอกว่าต้องกินยาต้องรักษา ก็แสดงว่าเชื้อโรค เป็นตัวทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บทำให้ร่างกายอ่อนแอเป็นต้น เพราะ ยาก็คือก็ต้องกินยาถูกโรค เชื้อโรคถึงจะตายหรือหมดไปหรือหายไป ร่างกายถึงจะกลับมาแข็งแรงปกติ ถ้าเราเปรียบเทียบตัวนี้เราก็จะเห็นชัดเจนว่า โดยปกติคนเราเนี่ย ถ้าเราจิตใจปกติ เราก็จะโอเคไม่มีปัญหาปลอดภัย สามารถดำเนินชีวิตได้ธรรมดาปกติ แต่ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้ ที่มีปัญหา ครอบครัวเป็นปัญหาสังคมปัญหาของ โลกปัญหาของประเทศชาติ หรือเป็นแม้กระทั่งปัญหาเรื่องสงครามแบบนี้ ถ้าถามว่าเกิดมาจากอะไร เราก็จะพูดภาษาพระว่าก็เกิดมาจากราคะโทสะโมหะ เกิดมาจากโลภโกรธหลง เกิดมาจากเพราะว่าคนมีกิเลส กิเลสก็คืออะไร กิเลสก็คือความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นความ อิจฉาริษยาความ ต้องการครอบครองเป็นเจ้าของ กามก็คือ สามีภรรยาลูกเมียเป็นต้นแบบนี้ หรือว่าเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะความมืดบอด และถ้าถามว่า ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวปัญหาส่วนรวมปัญหาของระดับ ประเทศปัญหาระดับโลกก็ตามก็เกิดมาจากกิเลสตัวเดียวกันนั่นคือเกิดมาจากราคะโทสะโมหะและถ้าถามต่อไปว่า ในขณะที่ราคะโทสะโมหะหรือโลภโกรธหลงเกิดขึ้นเนี่ย ใจเราเป็นยังไง
มืดบอด คิดอะไรไม่ออก
ถ้าถามว่า อ่ายกอย่างเช่นเอาศีลห้ามาจับนะเอาศีลห้ามาจับ ศีลห้าก็จะมีการ การฆ่าการฆ่าสัตว์นะการยกเว้นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ผิดในกาม แล้วก็โกหกแล้วก็สุรายาเสพติด ถ้าถามว่าในศีลห้านี้ ก็การฆ่าสัตว์ ถ้าถามว่าการฆ่าสัตว์เนี่ย คนมีความโลภฆ่าสัตว์ได้ไหม
ได้
ตามธรรมดาโดยปกติแล้วบางทีเราอาศัยความโลภเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ฆ่าสัตว์ได้เช่นเราอยากได้เงิน เราอยากได้วัตถุสิ่งของเราก็ต้องไปฆ่าปูฆ่าปลาฆ่าเป็ดฆ่าไก่เป็นต้น มาเพื่อจะมาแลกเปลี่ยนกับเงินเห็นไหมเพราะฉะนั้นโลภะ ไม่สามารถทำให้ฆ่าสัตว์ได้โดยตรงได้แต่ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ฆ่าสัตว์ได้ เพราะโดยสภาวะในขณะที่ฆ่าสัตว์ต้องฆ่าด้วยโทสะ ไม่ได้ฆ่าด้วยโลภะ เพราะฉะนั้นในขณะที่คนมีโทสะก็ฆ่าสัตว์ได้ ในขณะที่มีโลภะกับโทสะ จิตก็ย่อมมืดบอดจิตต้องไม่รู้ตามความเป็นจริงภาษาพระก็เรียกว่ามีโมหะเพราะทั้งราคะโทสะโมหะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผิดศีลได้ทุกข้อ เพราะการฆ่าการเบียดเบียนการลักขโมยหรือว่าแม้การการผิดผิดกามการโกหกเป็นต้นเนี่ย เป็นผลพวงมาจากโลภโกรธหลง คนที่มีโทสะฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ได้ คนที่มีโมหะคือเป็นมิจฉาทิฏฐิสามารถทำผิดทำชั่วได้ทุกอย่างทุกข้อเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่า กิเลสคืออะไรก็คือกิเลสก็คือ สภาวะ ที่ทำให้จิตใจของเรานี่ เปลี่ยนแปลงจากปกติให้เป็นผิดปกติ เปลี่ยนแปลงจาก สงบร่มเย็นให้เป็นเร่าร้อน เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ สว่าง ก็กลายเป็นมืดบอดหรือว่ากลายเป็นมืดมน เพราะกิเลสก็คือสภาวะที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ย ไม่ดีไม่งามนำไปสู่ความหายนะมืดบอดทุกรูปแบบหรือนำไปสู่การผิดศีลผิดธรรมเพราะกิเลสเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นศัตรู เป็นเชื้อโรคของใจ ซึ่งควรแก่การที่จะรู้เท่าทันเอาออกแล้วก็กำจัด เพราะเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เป็นอันตรายแต่ถามว่าทำยังไงถึงจะ
เอาออกได้
ถึงจะเอาออกได้ถึงจะกำจัดกิเลสได้ ขบวนการเขาคือก็คือมาศึกษาเรียนรู้รู้จากมันว่ากิเลสมันมีสภาวะยังไง ถ้าพูดโดยภาษากว้างๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่าโลภะ มีโทษน้อยแต่คลายช้า โทสะมีโทษมากแต่คลายเร็ว โมหะมีโทษมากด้วยคลายช้าด้วย วันขบวนการพอเราเห็นรู้เห็นสภาวะแล้วเราก็มารู้ตัวมันว่าเออ ในขณะที่กิเลสโลภะเกิดหรือราคะเกิดมันทำงานยังไงมันมีอาการแบบไหน ก็เหมือนกับเขาถามว่า ในขณะที่เราเป็นโรคหวัด ในขณะที่เป็นโรคหวัดเนี่ยอาการหวัดเป็นยังไง
จาม คัดจมูก อึดอัด
แบบเดียวกันเพราะเราต้องหัดจำสภาวะในขณะที่โลภะโทสะโมหะเกิดอาการทางจิตของเราเป็นยังไง ต้องหัดจำอาการมันไว้เพราะว่าถ้าไม่เก่งจำจำอาการไม่ได้เนี่ยเราจะไม่รู้เท่าทันของมัน เพราะต้องหัดจำอาการมันไว้ก่อน ต่อมาเราก็มารู้ว่าในขณะที่โลภะโทสะเกิดเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไร เพราะกิเลสมันจะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้กิเลสก็ต้องมีสาเหตุทำให้เกิด อะไรคือสาเหตุทำให้เกิดกิเลส ถ้าถามว่ากิเลสเนี่ยเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนถาวรเกิดขึ้นตลอดกาลไหมก็บอกว่าไม่ใช่มันเกิดได้มันก็ต้องดับได้มันเกิดได้มันก็แปรสภาพได้
ไม่
เพราะกิเลสก็ไม่เที่ยงเพราะ เมื่อเมื่อมันเกิดได้มันก็ต้องดับได้เพราะอะไรทำให้กิเลสมันดับไปจางไปหายไป
อืม
ถ้าพูดง่ายๆก็หมายถึงว่าโรคเกิดได้มันก็หายได้ ต่อไปเราก็มาดูว่า ไอ้กิเลสแต่ละข้อเนี่ยโลภะโทสะโมหะมันมีข้อดีไหม เพราะถ้าเราไม่รู้ประโยชน์ของมันไม่รู้คุณของมันไม่รู้ข้อดีของมันเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะ ละมันได้ แล้วต่อมามาดูว่ามันมีข้อเสียไงบ้าง มันมีอาทีนวะก็คือมีโทษมีพิษมีภัยมีอันตรายยังไงบ้าง ดูให้มันอย่างลึกซึ้ง ต่อไปถ้าถามว่ากิเลสเนี่ย เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาสู่จิตเรา กิเลสก็ไม่ใช่จิตจิตก็ไม่ใช่จิตก็ไม่ใช่กิเลส เพราะฉะนั้นกิเลสเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาใหม่ เมื่อมันแปลกปลอมเข้ามาก็แสดงว่าเราสามารถแยกจิตออกจากกิเลสหรือแยกแยกกิเลสออกจากจิตได้ ว่าจิตก็เป็นส่วนจิตกิเลสก็เป็นส่วนกิเลสเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้ก็แสดงว่ากิเลสเนี่ยเป็นสิ่งที่ดับได้เป็นสิ่งที่หมดไปได้สูญสิ้นไปได้ เรียกกระบวนการนี้ว่ากิเลสเนี่ยสามารถที่จะดับได้ด้วย มรรคผลนิพพาน ถ้าถามว่าขบวนการวิธีการที่จะเอากิเลสออกที่จะลดละเลิกกำจัดทำยังไง มันก็จะมีขบวนการคือตามอริยมรรคมีองค์แปด
อันนี้ขอขอขอ ขั้นนี้ตรงกิเลสตรงที่ว่ากิเลสมันไม่ใช่จิตจิตก็ไม่ใช่กิเลส แต่ส่วนมากคนคิดว่าโอ้มันเป็นนิสัยมันเอาว่ากิเลสเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดมาจาก เกิดมาเกิดมากับตัวเลยใช่ไหมฮะ
เกิดมาพร้อมเรา เกิดมาพร้อมเรา
อ่าส่วนมากเท่าที่ฟังเท่าที่สังเกต
ก็ก็ก็ดูเหมือนกับจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าถามว่าเราเปรียบเทียบภาษาพระนะภาษาพระ
เพราะเพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเน้นว่า
ถ้าถามว่าจิตใช่ไหมกับเจตสิกใช่ไหมเจตสิก
อือฮึ
อ่าเจตสิกแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต ภาษาพระก็จะมีคำว่าเวทนา สองสัญญา
เอาออกไม่ได้
แล้วก็สามก็คือสังขาร
มันเป็นสันดานเป็นนิสัยเกิดมาก็เป็นแบบนี้
อ่าถ้าถามว่าเวทนากับสัญญา
อืม
เป็นยังไงเราก็พอเข้าใจ แต่สังขารเนี่ยเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ หมายถึงว่าจิตก็คือตัวสภาพที่รับรู้อารมณ์ สามารถนึกคิดได้ แต่ว่าเจตสิกก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตคือเกิดขึ้นพร้อมกันดับพร้อมกันมีอารมณ์แบบเดียวกันจิตมีอารมณ์แบบไหนเจตสิกก็มีอารมณ์แบบนั้น จิตเป็นสภาวะแบบไหนเจตสิกก็เป็นสภาวะแบบนั้นเกิดดับพร้อมกัน แต่ว่าจิตกับเจตสิกไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เช่น ในขณะที่ ที่เป็นจิตจิตก็ไม่ใช่เวทนาจิตก็ไม่ใช่สัญญา เวทนาสัญญาก็ไม่ใช่จิต จิตก็ไม่ใช่สังขารสังขารก็ไม่ใช่จิตเวทนาสัญญาเราอาจจะคุ้นเคยบ้างแต่สังขารเราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ เพราะเราก็มาดูว่าถ้าถามว่ากิเลสนี่เป็นฝ่ายไหนกิเลสเป็นฝ่ายสังขาร เห็นไหม ถ้าถามว่าสติปัญญาเป็นฝ่ายไหน สติปัญญาก็เป็นฝ่ายสังขารเหมือนกัน หมายถึงว่า อริยมรรคมีองค์แปดที่เป็นคุณธรรมเช่นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยศีลสมาธิปัญญาที่มันเกิดขึ้นในจิตของเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่จิตนะจิตก็ไม่ใช่ปัญญาจิตก็ไม่ใช่ศีลจิตก็ไม่ใช่สมาธิ ปัญญาศีลสมาธิเหล่านี้ภาษาพระเขาเรียกว่าสังขาร คือสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกันกับจิต เพราะจากจุดนี้เอง ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เกิดดับได้ ศีลสมาธิปัญญาเป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตกในอำนาจของไตรลักษณ์ แต่เรากำลังจะมาดูออกว่า ไอ้เจตสิกก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตดับพร้อมกับจิตมีอารมณ์เดียวกับจิตเนี่ยซึ่งมีเวทนาสัญญาแล้วก็สังขาร กิเลสคือโลภะโทสะโมหะก็เป็นฝ่ายสังขารประเภทปรุงแต่ง แต่ว่าเป็นฝ่ายบาปส่วนสติปัญญานี่เป็นฝ่ายบุญ เพราะฉะนั้น เมื่อกิเลส ที่เขาเรียกว่าเป็นตัวสังขารสังขารก็คือเจตสิกที่มันเกิดขึ้นกับจิตดับพร้อมกับจิตมีอารมณ์เดียวกับจิตมันก็เหมือนกันเหมือนกันเลย เพราะวิสัยตัวนี้มันเป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวที่จะสามารถแยก แยกกิเลสออกจากจิตได้ ส่วนพวกฤาษีชีไพรนักบวชนักพรต ของศาสนาอื่น ที่ไม่ได้มีเหตุมีปัจจัยบำเพ็ญบารมีเพื่อจะบรรเพื่อจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ตัวนี้เขาไม่สามารถอย่างรู้ตัวนี้ เมื่อไม่สามารถอย่างรู้ตัวนี้อย่างเก่งเขาก็สอนกันเพื่อจะให้ละกิเลส แต่ส่วนมากก็จะเป็นแค่กดได้ข่มได้บรรเทาได้แต่ตัดรากทั้งถอนโคนไม่ได้ผลตามมาคือสูงสุดเพราะก็ไปเกิดเป็น เป็นพรหมในพรหมโลก แต่ที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานและก็ดับกิเลสไม่เกิดอีกเหมือนกับพุทธศาสนาไม่มี
ไม่มี
ด้วยสาเหตุนี้มันจึงลึกลับอย่างมากวิธีการนี้ก็เลยเข้าใจยาก พอเข้าใจยากก็เลยอุปมา อุปมาเหมือนกับแก้วน้ำ ถ้าถามว่าแก้วน้ำแล้วก็เติมสีเข้าไป เติมสีเข้าไปอาจจะเป็นสีแดงสีดำสีน้ำเงินอะไรก็ว่าไปถ้าถามว่า น้ำน้ำแดงน้ำดำน้ำเขียวเป็นต้นเนี่ย ถ้าถามว่าทำไมมันถึงเป็นสีนั้นเราก็บอกว่าเราเติมสีเข้าไป ในขณะที่เติมสีเข้าไปเนี่ยเราแยกแยกออกได้ไหมว่าระหว่างน้ำกับสีเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเป็นคนละอันหรือว่าเดียวกัน
ก็ได้
เห็นไหมถ้าเรามองด้วยสายตาเนี่ยเราจะบอกมันเหมือนกันเลย มันแยกออกไม่ได้เพราะว่ามันกลมกลืนกันไปหมดแล้ว แต่ขบวนการวิธีการเราสามารถแยกออกมันได้ คือแยกสีออกจากน้ำได้ เพราะว่าตัวน้ำจริงๆเรารู้ว่าน้ำนี่ต้องไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีรสแต่ในขณะที่น้ำกลายเป็นน้ำแดงน้ำดำเนี่ยเป็นต้นเนี่ยเพราะว่ามันมีสิ่งอื่น
เจือปน
เจือปนเข้ามามีสิ่งอื่นแปลกปลอมเข้ามามีสิ่งอื่นเจือปนอยู่ มันสิ่งอื่นตัวนี้แหละที่เขาเรียกว่าสีมันสีไม่ใช่น้ำน้ำก็ไม่ใช่สี เพราะเมื่อน้ำไม่ใช่สีก็สามารถแยกสีออกจากน้ำได้แยกน้ำออกจากสีได้ พอเรากรองขบวนการกรองหมดแล้วเราจึงรู้ที่ว่าน้ำนี้ต้องใสสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ไม่มีสี แต่สิ่งที่มีสีปุ๊บไม่ใช่น้ำแต่เป็นสิ่งที่ปลอมปนเข้ามาฉันใด จิตก็เหมือนกันตัวสภาวะจิตเอง ซึ่งเราจะดูจากจิตจากของพระพุทธเจ้าจิตของพระอรหันต์ที่บอกว่าสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ ทั้งข้างในและข้างนอกก็คือทั้งจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกทั้งวิถีจิตและภวังคจิต เมื่อจิตของพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสก็คือไม่มีโลภโกรธหลง ก็แสดงว่าต่อให้กระตุ้นยังไงมันก็ไม่สามารถเกิดกิเลสได้ ในขณะที่สภาวะจิตเป็นอย่างนี้เราจึงสามารถรู้ทันทีว่า ถ้าจิตกับกิเลสเป็นสิ่งเดียวกันการบรรลุธรรมก็จะเกิดขึ้นไม่ได้การประพฤติพรหมจรรย์เพื่อจะบรรลุธรรมก็เกิดขึ้นไม่ได้
อืม
แต่ว่าเพราะจิตกับกิเลสไม่ใช่สิ่งเดียวกันการแยกจิตออกจากกิเลสหรือการแยกกิเลสออกจากจิตหรือการละกิเลสจึงเป็นไปได้ เพราะเมื่อเรารู้แบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นทีว่าสภาวะจิตเหมือนกับน้ำกิเลสก็เหมือนกับสี ขบวนการที่จะกรองน้ำหรือว่าเอาสีออกจากน้ำก็เหมือนกับภาษาพระเรียกว่าอริยมรคมีองค์แปด หรือเรียกสั้นๆว่าวิปัสสนาหรือปัญญา เพราะว่าศีลสมาธิเนี่ย ระงับได้บรรเทาได้แต่ ตัดรากถอนโคนไม่ได้ ตัวปัญญาเท่านั้นที่จะตัดรากถอนโคนราคะโทสะโมหะได้ ตอนพูดสั้นๆว่าละกิเลสละด้วย